สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมธนาคนป่าเขานะครับ วันนี้เราจะพาไปเข้าป่านะครับ วันฝนตกนะครับเพื่อนๆ เราจะพาไปชมกันนะครับ ป่าที่เราเคยมานะครับ ตอนหน้าแล้งนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีน้ำนะครับ แต่เรามาวันนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่ามีน้ำอยู่ไหมนะครับ วันนี้ไปกันเลยครับ แถวนี้มันเป็นป่าไผ่นะครับเพื่อนๆ เสียดายนะครับ เราไม่ได้เดินไปทางแถวทางน้ำนะครับวันนี้ เราจะลองเดินอ้อมไปดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะออกไหนนะครับ นี่นะครับ โอ้โห น้ำหลายสายนะครับแถวนี้สองสาย เมื่อก่อนเราสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะครับ ตอนนี้เข้าไม่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆต้นไม้ต้นนี้ รากมันลอยอยู่ข้างบนเลยนะครับ เมื่อก่อนผมคิดว่ามันคงจะ ล้มไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ แล้วมันก็น่าจะสร้างรากขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ราก ส่วนอันเดียววันนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นรากแก้วนะครับ แล้วก็ส่วน นู่นโคนต้นมันอยู่ข้างบนนู้นนะครับ แล้วก็นี่ รากเป็น รากเล็กๆนะครับ ตอนนี้มันใหญ่หมดแล้วนะครับ นี่ มันคงจะล้มไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ แล้วมันก็ลุกขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้เรา เดินมาผิดทางนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปทางเดิมนะครับ ลูกผลไม้ป่านะครับเพื่อนๆสวยงามเลย เหมือนลูกเงาะป่าเลยนะครับ เหมือนกับเงาะป่าเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นลูกอะไรนะครับ มีอยู่ ลูกเดียวนะครับ ตอนนี้เห็นอยู่ลูกเดียว เหมือนเงาะเลยนะครับ แต่มัน ลูกมันสีเหลืองนะครับ ใบมันก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ใหญ่นะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่ ต้นนี้ก็คือน่าจะเป็นต้นตะเคียนนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ สังเกตจากกิ่งเล็กๆของมันนะครับ ที่ตกลงมานะครับ มันจะกิ่งเล็กๆนะครับ ตะเคียน แล้ว นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆมันจะออกลื่นๆ แต่ไม่รู้ว่าเป็นตะเคียนหินหรือตะเคียนทองนะครับ นี่ มันจะออกดูแล้วมันจะออกลื่นๆนะครับ ดูสีลื่นๆแล้วก็กิ่งที่ใบจะเป็นกิ่งเล็กๆนะครับ มันคือ ไม้ตะเคียนนะครับ วันก่อนนะครับ แถวนี้แห้งนะครับ ไม่มีน้ำเลยนะครับ ตอนนี้น้ำเต็มเลยนะครับ แต่ ช่วงนี้ฝนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่า ถ้าฝนเยอะกว่านี้นะครับ น้ำน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ มัน เป็นน้ำคล้ายๆน้ำตกนะครับ ไหลมาจากภูเขานะครับ อยู่ในป่าแบบนี้ ถ้าเราจะอยากจะกินน้ำเย็นๆนะครับ เราเอาขวดน้ำของเราไปแช่ไว้ที่ลำธารนะครับ เอาน้ำมันก็จะเย็นเหมือนอยู่ในตู้เย็นเลยนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับ ถ้าไปแช่ที่น้ำไหลเยอะๆนะครับ เราจะอดน้ำนะครับ เราต้องหาวังเล็กๆนะครับ ที่มีน้ำอยู่นะครับ วันนี้เราจะต้มไข่นะครับ ใส่กับมาม่า อากาศฝนมันหาของกินยากนะครับ วันนี้เราจะกินมาม่ากันนะครับ ใส่ไข่นะครับ 2 ลูก กินมาม่ากันครับเพื่อนๆ ทุกคน อร่อยนะครับ ตอนนี้ก็มืดสนิทแล้วนะครับ วันนี้เรามา กันเร็วหน่อยนะครับ ได้มีเวลาพักผ่อนนะครับเมื่อกี้ก็นอนเล่นพักผ่อนไปพักนึงแล้วนะครับ แถวบริเวณนี้ก็ ไม่ได้มีเสียง อะไรแปลกๆนะครับ มีแต่พวก น่าจะเป็น ลูกเขียดมั้งนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ เสียดายนะครับ ตอนมาฝนตก พอเราทำที่พักเสร็จฝนก็ไม่ตกเลยนะครับ ถ้าฝนตกนะ ผมว่าบรรยากาศ น่าจะสุดยอดนะครับ นอน กลางป่าแล้วก็มีฝนตกนะครับ แล้วก็มี ลำธารด้วยนะครับลำธาร ไหลทั้งคืนนะครับ ตรงนี้ อากาศ ก็ผมคิดว่าเย็นสบายนะครับ เพราะว่ามันเป็น น้ำ บริเวณรอบๆนะครับ เราไม่ได้อยู่ กลางลำธารนะครับ ถ้าเรานอนกลางลำธารมันจะมีความชื้นเยอะนะครับ เป็นละอองพวกน้ำนะครับละอองน้ำมันกระเด็นขึ้นมา แล้วทำให้เราเปียกนะครับ เปียกทั้ง เปลเปียกทั้งเสื้อผ้าหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่นอนกลางลำธารนะครับเราจะนอนข้างๆขึ้นมาหน่อยนะครับ วันนี้ก็เดินเข้าไปสำรวจในป่านะครับข้างใน ไม่มีอะไรนะครับ ผมไม่กล้าจะไป ทำที่พักไว้ข้างในป่าลึกๆนะครับเพราะว่าวันนี้ลมมันแรงมาก กลัวกิ่งไม้อะไรนะครับมันจะโค่นลงมานะครับอันตรายมากในป่าตอนหน้าฝนมีลมนะครับ อันตรายที่สุดนะครับไม่ควรเข้าป่า นะครับ แต่ เดี๋ยวผมก็เข้าไปตอนไม่มีลมนะครับแล้วก็ออกมาพักข้างนอกนะครับไม่ได้พักข้างในลึกนะครับ ออกมาที่มีต้นไม้ ไม่ใหญ่นะครับ ก็ถ้ามีต้นไม้ใหญ่แล้วมัน อันตรายกับเรานะครับเพราะว่ามันเกิดมีลมขึ้นมา มันสามารถโค่นหรือหักลงมาทับเราได้นะครับอันตรายที่สุดนะครับ เรื่องการนอนป่า สำหรับคืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมคิดว่าผมจะขอตัว เพื่อนๆพักผ่อนก่อนนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ ทุกคน ราตรีสวัสดิ์ครับฝันดีนะครับบ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ